ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกาย วันนี้พักผ่อน ไม่สูง180อ๋อเหรอทรงผมเดียวกับพี่นามิเลียเหรอ ชอบพี่นามิเลียเหมือนกัน ตอนพูดง่ายๆดีๆไม่ค่อยเอาไปลง ชอบตัดต่อแล้วเอาไปลง งง แต่ตลกสุดคืออะไรปะอีตอนวีนเรื่องน้ำหนักอะ ดูปะ ที่ทีวีพูเอาไปลงอะ แล้วแบบ คือตอนเราแบบพูดในไลฟ์เราก็จะแบบ เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ย ดูไปดูมาโอ้ไม่คนบ้าเลยอะ oh my god you know oh my god แบบคิดในใจคือ ตอนเขาเอาไปลงปูแบบหูคนดูนี่เขาต้องคิดว่าแบบ บ้าแน่ๆเลยอะ คือ IG เนี่ยค่ะปรยาลุนเบิร์กไง อยู่แคลิฟอร์เนียค่ะ Happy breathe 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 you have to breathe okay see breathe Hi how are you ปูมีวิธีดูแลหุ่นตัวเองยังไง ก็ออกกำลังกายปกติอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่มีแบบ nothing crazy you know Hi ทำยังไงให้หน้าเด็ก น่าจะอยู่ที่อาหารการกินก่อนเลย เคยเป็นโควิดไหมเป็นโควิดมาแล้ว3 รอบ เป็นเกือบทุกซีซั่นโคตรบ้าเลยอะ เรามาเล่นเกมกันไหม แข่งกันไม่กระพริบตา ใครไม่กระพริบตาได้นานกว่าชนะ พร้อมเปล่า ไม่รู้จะรู้ได้ไหมแต่ปูจะลองว่านานที่สุดของปูอะกี่วิ โอ้ยตาแห้ง เชี่ยไม่เก่งเลยเกมเนี้ยอ่ะเริ่มเอาใหม่เอาใหม่เริ่มมา พร้อม พร้อมนะ1 2 3ไม่ได้อะได้แค่เนี้ยโอ๊ย แต่ขำต้องคนอัดไลฟ์อะคนคงแบบเห็นปูอย่างเงี้ย like ไหวไหมแข่งกันหลับตาได้อันเนี้ยเกมหลักปูเลยถ้าแข่งหลับตานี่นะปูแบบ เรื่องหลับกับเรื่องกินอะ บอกปูได้เลยเนี่ยงานถนัด หลับกับกิน ไม่แข่งกับเขินโอ้ย อย่าเขินเลย แล้วข้างรักปูที่รักโอ้ยรักเหมือนกัน น่าสวยปูเป็นกันเองมากก็เป็นคนกันเองนะจริงๆ เจอเราเดินมาทักเราด้วยนะ ข้าจะเข้าไปหาพี่ปูในฝันเนี่ยได้เลยเจ้ามาหาข้าเลยเดี๋ยวข้าจะรอ โอ้ยข้าหลงรักเจ้าเขาแล้วโอ้ยข้าก็รักเจ้า แต่ตอนเนี้ยข้าคิดถึงการกินอีกละแล้วข้าไม่ควรกินละข้าว่าข้าควรจะหลับ ตัวจริงอย่างที่เห็นตามเล่นสงกรานต์เนี่ยน่ารักน่ากอด น่ารักน่ากอดจนเขาบอกว่าข้าอ้วน <laughs> แต่จริงข้าแค่ชอบกินเจ้าเข้าใจปะ เออคนหรือนางฟ้า รวยไม่พอครับแต่ อะไรนะ แต่ถ้าชีวิตเรียบง่ายรักจริงบอกครับ น่ารัก ติดตามตลอดชีวิตได้เลย เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะ ว่าจะติดตามตลอดชีวิต คุณไหนได้เลยทำอาหารกลางวันผมชอบดูทำบุญกับออกกำลังกายครับทำงานก็เหนื่อยละจริง จริงๆสีเล็บสวยมากเป็นสีชมพู อุ๊ยน้องหมาจามซิกโอเคเปล่า สีชมพูอ่อน แต่ข้าต้องนอนเลยนะทุกคน ถูกครับยุคนี้คนอดรวยกันเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นงั้น ไปก่อนนั้นนะเดี๋ยวจะนอน เนี่ย เรียกข้านอนแล้วใช่ไหมหมาเรียกนอนแล้วอะ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ 4 ทุ่มกว่าละเดี๋ยวไปนอน รักทุกคนนะ รักนะทุกคน ไปแล้วนะข้าไปก่อนนะเจ้าดูแลตัวเองด้วย Love you ข้านอนก่อนนะ Love you Bye.